Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go.
ขยับเขาเขาเขาพยายามจะเข้าหลังมองโกเล่ขยับมาอีกขยับซ้ายมาอีกหน่อยนึง
มามองไกลมามองไกลมา
มองโกเล่จะเข้าหลังนะระวังนะ
อย่า มืออย่ามือ
มองไกลจะมามองไกลจะเข้ามองไกลจะเข้า
ยาวเลย วิ่งตัดกลางป่ะวิ่งตัดกลาง
ระเบิดระเบิดไม่ต้องระเบิดระเบิดระเบิด
ระเบิดระเบิดระเบิด
โอ้ฟัก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกันกันเพื่อนหน่อยกันเพื่อนหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันล้มมันล้มมามันทำอะไรไม่ได้กันหน่อย
ไหลซ้ายได้ฮัลโหลไหลซ้ายได้ไหลซ้ายได้
ไหลมาอีกไหลซ้ายมาอีกไหลซ้ายมาอีก
เดินมาเดินมาเดินตาม
ไหลซ้ายมาอีก
เดินตามมาเดินตามมา ค่อยๆไหลค่อยๆไหล
พอแล้วพอแล้วอย่าไหลไหลซ้ายเยอะพอแล้วพอแล้ว
ตัดกลางเหรอโดนบีบอ่ะตัดกลางก็โดนบีบ
ถ้าสมมติว่าซ้ายขวาบีบเข้ากลางเลยนะ ถ้าสมมติซ้ายขวามาพร้อมกันบีบเข้ากลางนะใช่ต้องไหลต้องไหล
ไหลเลย
ระเบิดมาซ้าย
ระเบิดน่าจะ
ระเบิด
ระเบิด
ไอ้เหี้ยแค่นอกวง
เอ้ยลมเยอะเอ้ยสองลูกเหี้ย
นอกวงมันมานะ
เยอะมาก
อากิระเล่นเรา
มีคนล้มมีคนอยากขึ้นมา
ให้ชุบให้ชุบให้
เล่นได้นะเว้ยเล่นได้นะเว้ยเล่นได้นะเว้ย
เล่นได้เล่นได้เล่นดีเหี้ย
พี่แทนชุบพี่แทนชุบ
เฮ้ยมึงเห็นสนับปะเฮ้ยเดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบมีปิดตัวชุบหน่อยมีปิดตัวชุบหน่อยมีปิดตัวชุบหน่อยขอบวงมีชุบขอบวงมีชุบ
มีเก็บตัวชุบมีเก็บตัวชุบเขาล้มเยอะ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 
เห็นได้ไหมเห็นเยบสวยเห็น
มีดมีดมีดโฟกัสตัวชุบนะเขาล้มเยอะ
เฮ้ยชุบชุบชุบเห็นชุบไหมขอบวงเห็นชุบขอบวงไหมชุบขอบวงไหมบ้านเขาบ้านเขาชุบขอบวงบ้านเขา
เฮ้ยมีดมีดตรงนี้มีชุบตรงนี้มีชุบ
ชุบอยู่ชุบอยู่
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบเพื่อนหน่อยเฮ้ยเพื่อนนอนเพื่อนนอนพี่โคโค่นอน
วงโกเล่เข้าวงโกเล่
เข้าวงโกเล่เข้า
วงโกเล่เข้า
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอีโมผม
ชุบอีกชุบอีกครบครบ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตามอยู่
อ่ะพี่ชุบเพื่อนอ่ะพี่ชุบเพื่อน
อุ้ยโดน
ชุบอยู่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  ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
กันให้กันกูหน่อยกันกูหน่อยกันกูหน่อยตีนน้องใครก็ได้กันกูหน่อย
เย็นนอนเย็นจังวะ
ไอเกลาล้มไอเกลาไอเกลาจะไอเกลาจะชุบไอเกลาก็ชุบ
ที่ซุปที่ซุป เฮ้ยดูหน่อย เฮ้ยใคร
มามามาปล่อยมัง
ตาย
ไปดูพี่คนหนึ่งคิง
อุ้ยอย่าพึ่งโอเคโอเค
พี่ชุบพี่ชุบ เอ้ย
อุ้ย ไม่แทงเลยว่ะทำไงวะน่ะ
วิ่งวิ่งชุบเลยนะพี่
ได้ได้ได้พี่วิ่งชุบตลอดเลย
เดี๋ยวผมชุบเอง
โอเค
ฝั่งนี้ชุบเยอะฮัลโหล
เฮ้ยโดนอีกแล้วอะไรวะ
บูทคนหน่อย
ขอบทคนหน่อย ตายตายตาย เหลือคน
ชุบเพื่อนหน่อยใครมีของชุบเหลือชุบเพื่อนหน่อยใครมีของชุบเหลือชุบเพื่อนหน่อย
กูหมดละกูไม่เล่น
ทำไมมันไม่คุบอ่ะ โอ้ย
ไม่เอาเลยพี่
อุ้ย อีกแล้วว่ะ
เฮ้ยที่ชุบพี่หมดแล้ว
มี
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วบูทหน่อยอยู่ในบูทหน่อย
ที่ชุบพี่หมดแล้ว ที่ชุบพี่
ปล่อยตายแล้วเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวชุบไม่ได้นะ
โอเค
อันนี้คือเลือดเต็ม
นี่เดือดจัดเลย
เฮ้ยเราเก็บมันเตะโอเค
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
น้องมีเสียวะน้องแค่นั้นแหละ
ขอบคุณครับ
พี่บาสพี่โดนผมปิดไปโคตรเยอะ
โอ้โหพี่เถือพี่เถือ
ไม่ได้เลย
โคตรมันอ่ะเถือโคตรมันจริง
I tried so hard. What you really want? It doesn't even matter. What you really want? Come on. I tried so hard. What you really want? It doesn't even matter.